เออขนมกระดาษ
เฮ้ย
พี่เอาแบง
มันคืออะไรวะ
ขนมกระดาษ
อุ้ยเออ ตีมือเลยเอามาตีมือเลยเอามา
ไม่ไปซื้อมา
ไม่ไม่รู้ที่ซื้อ อร่อยแบบ
มาไปไปเลย
บอบอ
อุ้ยจะเอาแกไปปล่อยละฉันไม่อยากเลี้ยงแกแล้วลูกชายกับลูกสาวมาเลี้ยงได้ไงเนี่ยอาหารก็เปลืองขี้ก็เหม็นโอ้ยไม่เอาหรอก ไว้ตรงนี้แล้วกันโอ้ยใครอยากได้ก็เอาไปเถอะไปละ
เฮ้ยว้านี่มันหมูยองกับหมูเด้งนี่นะ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่รู้ เอากลับบ้านดีกว่า มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ยพี่อย่าเพิ่งถ่าย
โอ้
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ย โอ้ยนี่ก็ให้ถ่ายจัง
พ่อหนูไปตรงนู้นอยู่เธอให้หนูหน่อย โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อู้ อู้
พอแล้วพอแล้วโอ้โหจะได้มั่ง
อะไร
ไปไปไป
มาอย่างนี้รู้นะทำไงลง
อะไร
ลง
ลงทำไม
ผู้ชายเขาจะไปหา
ผู้ชายเขาจะไปทำใช้ชีวิตแบบแมนๆกัน
ใช่ไปไอ้ไม้
เอ้า
ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่พี่
ขาวไหม มากโบ๊ะเลยนะโบ๊ะเลยนะก็ไปแล้วไอ้น้อง
ทิ้งเราไว้คนเดียวเล่นอะไรขาวๆโบ๊ะเห็ดเหรอเห็ดเหรอ
เมื่อไหร่พ่อจะมา
โอ้ แม่โอ้โหพ่อไปหามากว่าจะได้เนี่ยสีม่วงๆที่แม่บอกอ่ะ
พ่อซื้ออาหารแมวมาทำไมเราไม่ได้เลี้ยงแมว
เอ้า ก็เห็นแบบซองสีม่วงๆก็รีบไงกลัวลูกหิว
ไหนพ่อดูสิ
พ่อไม่เห็นเลยเลยไงแมวตัว
โอ้โห
ก็แม่บอกว่าสีม่วงๆพ่อก็เห็นม่วงพ่อก็หยิบมาเลย
พ่อนี่นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปลี่ยนเขาเดี๋ยวไปเปลี่ยนเขา
เสียเวลาไหมเนี่ย
สีม่วงๆแล้ว
เดี๋ยวจะได้กินนมอลิน
อันนี้ได้เกือบได้กินอาหารแมวละ
แม่ร้อนมากเลยเนี่ยไม่ไหวแล้ว
แม่ร้อนอ่ะขอพัดหน่อยได้ไหม
แม่มาดีๆแม่มาดี
เป็นผู้ชายอะไรพัดล่ะลูกพัดให้แต่ผู้หญิงสิ
ผู้ชายโคนไหมล่ะแม่
ผู้ชายก็ต้องมีความอดทนไงคะ
อ๋อ
เออต้องมีความอดทนค่ะผู้หญิงร้อนกว่าค่ะไปลูกไป
หน่อย กลับบ้านไปตากแอร์ดีกว่า